ยังคงอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีครับมาดูชุมชนยะรังนะครับเขาได้มีการจัดการการท่องเที่ยวโดยชุมชนอย่างต่อเนื่องเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนครับ นางพาติเมาะสดียาโมผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับได้เดินทางไปร่วมงานกับชุมชนยะรังนะครับซึ่งก็ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนครับตลาดนัดชุมชนท่องเที่ยวยะรังและกิจกรรมการแข่งขันการขับร้องอานาซีดครับซึ่งเป็นการจัดนะครับโดยศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นครับโดยภายในงานนะครับก็มีนายวันสุกรีแวมามะนะครับนายอำเภอยะรังหัวหน้าส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชนนะครับและก็ชาวตำบลยะรังครับได้ร่วมกันให้การต้อนรับครับโดยทางด้านของนายซุนกิฟลีเองปียาครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยะรังนะครับก็กล่าวว่าในเรื่องนี้นะครับก็ได้มีการขับเคลื่อนกันมานะครับทั้งระบบเรื่องของทั้งประเทศนะครับโดยนะครับต้องบอกว่าเมืองยะรังนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเมืองโบราณนะครับแล้วก็โดยงานดังกล่าวนะครับอย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมครับในภาพเขาได้มีการพูดคุยนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะให้ของดีในพื้นที่ของตำบลยะรังนะครับได้เป็นการรับรู้การประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวนะครับทั้งในและก็นอกชุมชนและก็ในพื้นที่ของตำบลยะรังนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยการท่องเที่ยวโดยชุมชนแล้วก็เป็นการเสริมสร้างนะครับเรื่องของการทำงานนะครับเพื่อที่เกิดให้ความรักความสามัคคีของคนในชุมชนแล้วก็เด็กเยาวชนนะครับได้มีการแสดงความสามารถทางเรื่องของด้านศิลปะวัฒนธรรมและก็ประเพณีมาลายูพื้นถิ่นด้วยครับ